พี่น็อตไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ลูกของเราอะแข็งแรง ของเราเนี่ย นี่แกไม่ได้เหรอ น็อต น็อต เสียแกไม่ได้
ที่รัก เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แม่พูดว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คือว่าแม่เขาติดธุระค่ะ ไว้เราค่อยคุยกันนะคะ อ๋อ นั่น เปียแกไม่ได้นอนนะ พี่ปันปิดปากมันแล้ว นี่แก จะแหกปากทำไมฮะ พี่ปันรีบพาไปห้องครัวเร็ว เร็วเร็ว นี่แม่ แกทำบ้าอะไรของแกฮะ ทำแบบนี้ทำไม
แกไม่ได้ท้องอะ ถ้าลูกชายฉันกลับมา ฉันจะบอกความจริงทุกอย่างให้ลูกชายฉันฟัง
แกก็บอกเลยสิ แต่แกจะมีเวลาบอกหรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้นะ
แกจะทำอะไรฉัน นี่ ไม่ละอายใจบ้างเหรอ ที่ร่วมมือกับผู้ชายคนอื่น มาหลอกผู้ชายฉันแบบนี้อะ
นี่แม่ครับ จริง ๆ แล้วผมเนี่ยไม่ใช่คนอื่นคนไกลหรอกนะครับ ผมคือผัวตัวจริงของพิมพ์เขา และที่ผมปลอมมาเป็นหมอเนี่ยก็เพื่อใกล้ชิดกับพิมพ์เขาครับ เข้าใจยังครับ
จะทำแบบนี้ไปทำไมอะ
นี่ ฉันว่าตอนนี้นะ แกเงียบปากไปเลยดีกว่า ก่อนที่ฉันจะโมโหอะ เพราะว่ายังไงตอนเนี้ย ฉันก็จะอยู่กับลูกชายแกต่อไป จนกว่ามันจะหมดตัว
ไม่มีทาง ฉันไม่มีทางเด็ดขาด
ฉันบอกแล้วไง ว่าให้แกหุบปากอะ แล้วต่อไปเนี่ย ฉันจะให้แกอดข้าวอดน้ำ ไม่ให้กินอะไรสักอย่างเดียวเลย แล้วก็ไปทำอาหารให้ฉันกินด้วย ฉันหิว พี่ปัง เราไปกันเถอะ โอ๊ย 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 ไม่ได้วางสายเหรอ อ่ะ พี่น็อต
พิมพ์ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เมื่อกี้แม่พูดว่าอะไรเหรอ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พี่น็อตคะ คือว่าพิมพ์มีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเรื่องลูกของเราจะบอกอะค่ะ
สวัสดีนะครับ คือว่าผมเป็นหมอนะครับ ตอนเนี้ยเด็กในท้องของภรรยาคุณอะอ่อนแอมากเลยนะครับ ต้องตรวจสอบอะไรหลายอย่างเลยอะ ถ้าเป็นไปได้อะทางเราต้องการเงินจำนวน 100,000 บาทนะครับ เพื่อรักษาภรรยากับลูกของคุณไว้นะครับ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะกลับบ้านแล้วเอาเงินไปให้นะ
ครับ ครับ
นี่พวกแกหลอกเงินลูกชายฉันเหรอ
พิมพ์ นี่คือธาตุแท้ของเธองั้นเหรอ
นี่ แกมัวทำอะไรอยู่ ฉันบอกให้แกไปทำกับข้าวไม่ใช่เหรอ ทำไมมานั่งอยู่เฉยๆแบบเนี้ย
ไม่ ฉันไม่ทำ เมื่อก่อนฉันคิดว่าแกท้อง แต่ตอนนี้แกไม่ได้ท้องแล้วฉันไม่ทำอะไรให้ทั้งนั้น
ได้ แกจะไม่ทำก็ได้ แต่ฉันจะให้พี่ปั่นเนี่ย ช่วยให้แกอยากทำเอง
นี่ จะทำไม่ทำอะฮะ ทำไหม ดี
ฉันทำแล้วก็ได้
เออ แล้วก็รีบๆทำด้วยล่ะ เพราะว่าฉันหิว ถ้ากลับมาแล้วแกยังไม่ทำแล้วก็ แกรู้ใช่ไหมว่าจะเจออะไรอะ ไปกันเถอะพี่ปั่น
พิมพ์ ตอนนี้คุณเป็นไงบ้างอะแล้วลูกโอเคดีไหม
โอเคดีค่ะ พิมพ์ดูแลตัวเองอย่างดี ลูกของเราก็ปลอดภัยดีค่ะ ว่าแต่พี่น็อตจะกลับมาอยู่บ้านกี่วันเหรอคะ
อ๋อ คือว่าพี่อะขอทางค่ายว่าพี่อะจะขออยู่ชั่วคราว พี่ว่าพี่อะจะมาอยู่ดูแลพิมพ์ จะอยู่จนกว่าพิมพ์อะจะไปคลอดลูกอะ
ดีเลยน็อต กลับมาได้ทันเวลาพอดีเลยลูก
ครับแม่ ส่วนนี้ก็เงิน 100,000 บาท ที่ทางคุณหมอขอเพื่อว่าที่จะไปดูแลพิมพ์กับลูกนะครับนี่ครับ พิมพ์ แล้วช่วงนี้คุณกินอะไรบำรุงบ้างเหรอ
อ๋อ ก็กินปกติเลยค่ะ อย่างเช่นพวกหม่าล่าที่พิมพ์ชอบกินนะคะ
คือว่าผมเป็นหมอนะครับ ผมให้เขากินหลายอย่างเพื่อบำรุงเด็กในท้องนะครับ
หมอแน่ใจเลยครับ แต่เมื่อกี้ผมได้ยินว่าหมาล่านี่
ก็คือว่าหมาล่า
อีพี่ปั่นหนีไปคนเดียวเลยนะ
หยุด พิมพ์ นี่คุณคิดจริงๆเหรอว่าไอ้ชู้ของคุณอ่ะ มันจะรอดไปได้อ่ะ พอ ตอนนี้ผมรู้ความจริงหมดแล้ว เรื่องที่คุณแกล้งท้อง แล้วก็เรื่องที่คุณทำร้ายแม่ผมด้วย
พี่น็อต ฉันขอโทษนะ ฉันผิดไปแล้วอะฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลยอะฉันโดนไอ้นั่นมันหลอกอะพี่น็อต พี่น็อตอย่าไล่ฉันออกจากบ้านเลยนะ นะ แม่คะ พิมพ์ขอโทษนะคะ แม่ช่วยพูดให้พิมพ์หน่อยสิคะ
ขอโทษไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก ฉันแก่แล้ว จะตายวันไหนก็ไม่รู้ คนที่จะตัดสินใจได้ก็มีแค่ลูกชายของฉันเท่านั้นแหละ
พิมพ์ เธอทำร้ายแม่ฉันทำไมอะ แม่ฉันเขาอุตส่าห์รักเธอคิดว่าเธอเป็นลูกในไส้ ฉันทนเธอต่อไปไม่ไหวแล้ว เธอเก็บเข้าของแล้วออกไปจากบ้านฉันซะ อ๋อ แล้วไอ้ชู้รักของเธอเนี่ย เธออย่าหวังเลยว่ามันจะรอดอ่ะเพราะว่าตอนเนี้ยฉันเรียกตำรวจมาจับมันเรียบร้อยแล้ว แม่ครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปส่งโรงพยาบาลนะ
พี่น็อตพี่น็อต เฮ้ย